คือชุดสำหรับวันนี้ไปงานแต่งน่ารักไหมเขาเหมือนซินเดอเรลล่าเลย เหลือเชื่อมาก
ทีนี้มันก็จะมีการ์ด
สวัสดี Vlogweek นะคะ ไม่ได้ทำ Vlogweek มานานมากเลยเนาะ ส่วนมากจะเป็น Vlog แบบ Diary อะไรอย่างเงี้ย คือ Vlog แบบรายเดือนอะไรอย่างงี้นะคะ แต่คลิปนี้จะเป็น Vlogweek ว่า หนึ่ง สัปดาห์เราทำอะไรบ้าง แต่ก็จะบอกก่อนว่ามันไม่ได้เป็นแบบ เจ็ด วันขนาดนั้น เพราะว่าบางวันเราก็อยู่บ้าน อยู่บ้านก็คือเท่ากับว่าไม่มีอะไรทำ แต่ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปกันที่เซ็นทรัลเวิลด์เพราะว่าจะไปซื้อของเข้าบ้าน
อือฮึ
คือมันเป็นช่วงต้นปีใช่ปะ ปีนี้ตั้งใจที่จะทำกับข้าวเอง แล้วก็แบบประหยัดในงบประมาณตรงนั้นลงไป เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วดูเรื่องรายรับรายจ่ายแล้วรู้สึกว่าเราหมดกับการแบบซื้อของกินเข้ามาในบ้านอะเยอะมากเกินไป จด list มาแล้วนะคะว่าวันนี้เราจะไปซื้ออะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวอันนี้ไปรับน้องก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นทางผ่านพอดี น้องมีเรียนวันเสาร์
โอ้ย
หวัดดี ได้อะไรมา
ขนุนมาครึ่งโลกินหมดเหรออร่อยนะมันหวานอ่ะ
กินหมดเหรอ แต่พี่ก้าไม่กินขนุนนี่
ฮะ ทำไมอ่ะ
การจะลองกินขนุนเป็นครั้งแรกในชีวิต คือที่นางบอกนางไม่กินอ่ะ เป็นเพราะว่าไม่ชอบกิน
ใช่
แค่นั้นเลย ไม่ใช่เพราะว่าแบบรสชาติหรืออะไร ก็คือไม่เคยกินมาก่อน แต่มาตัดสินขนุนทุกคน
ใช่
ใครเป็นทีมขนุน
ก็เหมือนทุเรียนอ่ะไม่เคยกินทุเรียนไม่เคยกินทุเรียนแต่ได้กินก็ไม่
เอาไม่เคยกินหรอ
เฮ้ยอันนั้นเหมือนกันอันนั้นหนูก็เป็นเหมือนกัน
ชอบ
เธอลองกินขนุน กินชิ้นชิ้นหนึ่งไปเลยแล้วกัน เพราะว่าไม่รู้จะแบ่งยังไงอ่ะ
อ้าว
ทำไมอ่ะ
แปลกๆหอมดิ
แปลกๆแต่เมื่อกี้บอกเหมือน
กินเข้าไปแล้วมันหอมข้างในอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
อร่อย
แต่ได้แต่ได้
จอดอยู่คนเดียวทั้งชั้น ไม่มีใครจอดเลย
เหงาจัง
ไม่รู้จะกินอะไร แต่ว่ามีโจทย์ก็คืออยากกินปิ้งย่างนะคะ
ที่
แต่ว่าไม่รู้จะกินร้านอะไรดี สุดท้ายก็คือกลับมาที่ยากินิกุไล ฉันจะนั่งฝั่งนี้ มีน้ำอะไรบ้าง
โค้กไม่มีน้ำตาลสเวฟมินิเมด กับร้อยสองร้อย
มาถึงที่นี่เพราะว่า อยากกินชาจี เขามีของจะซื้อก็คือน้ำยาซักผ้า
นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่มันจะมีเป็นแบบแกลลอนใหญ่ๆไหมอยากได้แบบแกลลอนใหญ่ๆอันที่ใช้อยู่คือแบบนี้แต่ว่าคนละสีด้วยก็คือไม่มีขายอีกแล้วซื้ออันนี้พร้อมเขาเขียนว่าหอม baby เราอยากหอม baby ก็เอาอันนึงแล้วกันทำไมอันนี้มันถูกกว่าเอาอันนี้ มันคละได้ไหมอ่ะ
เอาสีอะไรอ่ะ
ชมพูกับ
มีฟ้าด้วยนะ
เฮ้ยฟ้าเหรอเอาออกมาให้ดูหน่อยดิ Lovely Sky เหรอกับ Organic Aloe Vera ซื้อน้ำด้วยเหรอ
น้ำ
ให้บ้านเธออะนะ
ได้แมวฝากซื้อ
ไม่แต่ว่าแต่ละครั้งที่มาซื้อก็คือต้องยกแบบเนี้ยนะ มันหนักมาก
ใช่ใช่ก็ซื้อทีก็ซื้อแบบสี่ห้าแพ็คอะไรเงี้ย
แล้วมันจะคุมไหมเนี่ย
ทำอย่างนี้ประจำ
แกเขาแนะนำเมื่อวานไปดูใน
อืม
TikTok มาพอดี คือเห็นเขารีวิวเป็นแบบเครื่องกรองน้ำ พวกเราก็ใช้อยู่แล้วใช่ป่ะ แต่ว่าบ้านแม่นี่คือแบบแม่ไม่ได้มาอยู่ตลอด แนะนำเป็นเครื่องกรองน้ำดีกว่าแกดูดิถ้าเกิดสมมติว่าแกต้องมานั่งแบบ
เครื่องกรองน้ำ
ยกอยู่เนี่ยตลอด
อืมอืม
แล้วคือแม่แบบผู้หญิงตัวคนเดียวต้องมายกแบบเนี้ยหนักจะตาย
อืม
ซื้อเป็นเครื่องกรองน้ำดีกว่า เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่แกเขาไปเจอใน Shopee มา เป็นของแบรนด์ Philips เขาจะมีหลายรุ่นใช่ปะแต่ว่ารุ่นเนี่ยคือแบบแนะนำเลย
อืม
นี่หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่แนะนำเพราะว่าอะไรรู้ปะดีไซน์เขาน่ารักมาก กับอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวให้ดูรูปนี้พอเห็นรูปนี้แล้วรู้สึกว่าเออน่าจะเหมาะกับแม่เธอ
อ๋อ
นี่ ทุกคน
เล็ก
อันนี้คือไซส์ขนาด เอ สี่ อะแต่อันนี้คือไซส์เครื่องเล็กมากแกดูดิ ตรงนั้นมันมีพื้นที่จำกัดใช่ปะแล้วก็แบบจะได้แบบไม่ดูรกเกะกะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดจะเอาวางข้างบนก็รู้สึกว่าดีไซน์สวยดี นี่ ลองไปดูในเว็บก็ได้เผื่อจะมีโปรโมชั่น
อืมอืมอืม
เออ แล้วก็ถ้าเกิดสนใจก็ลองสั่งดูไม่ต้องซื้อแล้วน้ำแพ็คอะ
จ้าอันนี้มัน dark อะ
Dark Edition แปลว่าอะไรอะ
ก็น่าจะเข้มอ่ะไหน
เข้ม เมจิสีน้ำเงิน หาวันหมดอายุเยอะๆหน่อย
สามเปอร์เซ็นต์
นู่นมีหนึ่งเดือนสอง เอาให้ไกลที่สุด เอาสตรอเบอรี่ปะก้านเอาไปฝากแม่
เยอะไปอ่ะ
มันน่ากินมากเลย มันฉ่ำมากๆเลยอะ
แม่เขาไม่ได้กินเยอะอะเด็
เธอก็ไปกินเองด้วยสิแบ่งกันกิน
นี่องุ่นอะไรอ่ะองุ่นนิ้วมือแม่มดฮะ
นิ้วมือแม่มด
โคตรเจ๋งอ่ะ
เฮ้ยแต่มันแบบแปลกๆเลยนะ มีเม็ดปะ
ไม่แน่ใจเลยไม่รู้เลยอันนี้มีเม็ดปะ
ไม่รู้แต่เนี่ยอร่อย เขาขอด้วยอันหนึ่ง เขาบอกว่ายิ่งมีสีขาวๆยิ่งสด
หรอ
ใช่ มันเป็นสารเคลือบ
เอาเดี๋ยว
ตอนนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก้านก็กำลังจะไปหาแม่นะครับ เพราะว่านัดไว้ในวันปีใหม่ก้านก็ซื้อของมาฝากอะไรต่างๆนะ แล้วก็มีเครื่องกรองน้ำด้วยที่เมย์แนะนำเมื่อวันก่อนนะครับ ก้านก็ได้สั่งออนไลน์มาแล้วเขาก็มาส่งวันนี้พอดี ก็เดี๋ยวเข้าไปติดตั้งให้แม่เลยนะครับผมก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะติดเองเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคิดถึงครับอืมคิดถึงครับ
ไม่เจอนาน อันนี้ซื้อของมาฝากพวกองุ่นอะไรอย่างนี้กินไหมกินได้ไหม
ครับผม กินได้ของโปรด
ตรงนี้ก็เป็นห้องครัวนะครับ ที่เราจะติดตั้งเครื่องกรองน้ำนะ อันนี้เขามีรูแบบเป็นอะไรนี้ให้อยู่แล้วอะน่าก็น่าจะติดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เชื่อมลงไปข้างล่างเนาะไม่น่ายากเพราะว่าเครื่องมันเล็กด้วย น่าจะวางไว้ข้างๆตรงนี้ไม่ก็ฝั่งนู้นนะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆก็จะมีอันนี้จะเป็นสายแบบเป็นท่อน้ำนะครับ สายยาง ตัวนี้จะเป็นคู่มือในการติดตั้ง ก็น่าจะอ่านจากในนี้แหละเวลาติดตั้ง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล่องที่เก็บ น่าจะเป็นอุปกรณ์ของเขานะครับ มีพวกหัวก๊อกน้ำมีพวกอะไรต่างๆ เอาไว้ติดตั้งนะครับ การจะลองติดตั้งเองดูนะ ไม่น่ายากเพราะว่าของไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่นะครับ ครับ อันนี้ก้านก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คือตอนแรกนะก้านคิดว่าก้านจะวางไว้ข้างบนใช่ไหมอย่างที่บอกไปตอนแรก แต่ว่าพอติดตั้งจริงๆแล้วก้านรู้สึกว่าวางไว้ข้างล่างมันสะดวกกว่าด้วยคือมันเล็กมาก มันสามารถใส่ในช่องนี้ได้เลยทุกคน เผื่อใครสนใจติดตั้งเครื่องกรองน้ำแบบก้านอย่างนี้นะ ก้านก็จะมารีวิวตัวนี้ให้ฟังนะครับ เครื่องกรองน้ำตัวนี้ชื่อว่า Philips Water เอ ยู ที หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็นการกรองระบบ ยู เอฟ นะครับ สามารถกำจัดพวกตะกอนสนิมคลอรีน สารตกค้างแบคทีเรียอะไรต่างๆได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคน คือด้วยความเล็กของมันนะทุกคนก้านสามารถวางไว้ข้างใต้ในช่องเก็บจานเก็บอะไรอย่างเงี้ยในพื้นที่ที่จำกัดได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครสนใจที่จะวางตั้งโชว์แถวๆนี้ หรือว่าตรงซิงค์ตรงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าดีไซน์เขาค่อนข้างเล็กกระทัดรัดแล้วก็มินิมอลมากๆนะครับผม เวลาเปลี่ยนไส้กรองคือมันเปลี่ยนง่ายมาก เดี๋ยวขึ้นภาพ insert ให้ดูนะ คือเราแค่ซื้อไส้กรองมาหมุนถอดแล้วก็เสียบใส่เข้าไปใหม่ และเขายังรับประกันว่ามีไส้กรองให้เปลี่ยนนานถึง สิบ ปีเลยนะครับ หรือถ้าหากภายใน สิบ ปีนี้นะครับทุกคนไม่สามารถหาไส้กรองเปลี่ยนได้ใช่ปะเขาก็จะเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ในราคาไส้กรองเลยสำหรับตัวเครื่องกรองน้ำอันนี้ที่ก้านติดตั้งไปนะครับก็จะมี สอง ส่วน ก็คือส่วนตัวก๊อกกับส่วนตัวเครื่องกรองที่อยู่ข้างใต้นี้ ถ้าใครสนใจเจ้า Philips Water เอ ยู ที หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้นะครับก็ไปหาซื้อมากันได้นะครับเขามีบริการติดตั้งให้ฟรีในกรุงเทพแล้วก็พื้นที่ปริมณฑลเลย เพิ่งรู้ว่ามันใกล้คอนโดมาก ยี่สิบนาทีเองมั้งถึง ถึงที่คน กลับแล้วเหรอครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ไปใต้
ได้เลย
เราจะมาสิ่งเนี่ยเหรอ ชื่อว่า Beat วันนี้มาที่ไบเทคบางนานะคะ เราจะมาที่ Beat Active จ้ะก็คือจะมาเล่น มันคืออะไรอะเล่นอะไรอะเล่นการละเล่นเหรอ
นี่มันเป็นแบบ กิจกรรมให้เล่นเยอะมาก ออกกำลังกายต่างๆ ปีนพงปีนผาขับรถนู่นนี่นั่น
Adventure เหรอ
ใช่ มีเยอะมาก
โอ้ยฉันอยากปีนผา ลงหมดแล้วค่ะ อันนี้คือเหมือนเขาจะสแกนได้ เวลาแบบไปเล่นที่ต่างๆ ก็คือใช้ไออันนี้สแกนได้เลยเหรอ
ได้
หมายเลขยี่สิบเก้า
เขาเปิดให้เลยเฮ้ย
อู้เจ๋งอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปปีนผากัน
ใช่ชิ้นแรก
อันนั้นคือแบงค์เดินมาคนเดียว
นี่นำไปแล้ว
อ๋อ
ใช่
คือตรงยิ้ม
ไม่เป็นไรอันนี้ให้กัน
น่ากลัวมาก
ของเขา
เป็นไง
ตื่นเต้นมากไม่ไหว
ไม่ได้เลย เขาไม่ได้เหมือนกัน
สูงมาก
มันเหมือนรถไฟเหาะเวลาลงมา อันนี้คือนีนกำลังจะขึ้นไปข้างบนอีกรอบ
อันนี้น่าจะเป็นแบบยากนะ
ใช่มันยากมากเหรอเขาอะคือนีนอาจจะเป็นเพราะว่าตัวสูงเลยปะ
ใช่
ขายาวอะเขาก้าวไม่ถึงอะ
บอสทั้งคู่
เขาขึ้นไปถึงแค่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ขึ้นถึงแค่ตรงตรงเนี้ย แค่เนี้ยขึ้นไปแล้วก็แบบพอ
ของเขาจุดสีส้มอันนั้น
อันไหน
เธอถ่ายเขาทันปะ
เขาถ่ายไม่ทันเธอลองอีกรอบดิเดี๋ยวเขาจะถ่ายอีกรอบ
ไม่เอาแล้ว
<laughs> นี่สไปเดอร์แมนปะเนี่ย
สไปเดอร์แมนจริง
ดูดิแกมันสูงนะเว้ยไม่ได้แบบเตี้ย
เฮ้ยแต่ขายาวมากขายาวมาก
ใช่บอกแล้วว่าขานีดูยาวมากอะ ดูดิ โอ้โหเต็มยศเต็มยศ
เต็มยศเต็มยศ
เขาดูฟอร์มเนาะ
ได้ปะ ผมว่าเราไม่ได้
อะไรอ่ะ <laughs> ทำไมต้องมีท่าด้วย
กำลังคุยอยู่ว่าลงแล้วเจ็บ ตอนนี้นิ้วนิ้วเป็นอย่างเงี้ย ว้าวค่อยๆเดินไปก่อนนะเข้าใจละเขาแบบกระโดดเข้าไป
เอาเลย แค่ไม่ล้มก็พอ
ก็เก็บกดแล้วข้าง ว้าว
คนมันไม่ง่ายเลย มันไม่ง่าย ยากมาก อันนี้เขาบอกว่าไม่ใช่น้ำแข็งแต่ว่าจะเป็นอะคริลิกอะไรสักอย่างมันจะแบบลื่นกว่าน้ำแข็ง ซึ่งอันเนี้ยเป็นครั้งแรก อยากได้เพนกวินอันนี้
ให้กูแข่งทุกคนเด็ก
แปลงโฉมชุดใหม่ ไม่มีความเท่ากันสักกระติดหนึ่ง
อืม
อยากกิน แบบไม่ไหวแล้วตอนนี้ ถ้าหูมันเป็นแบบซามูไรบาร์บีคิวเปล่าวะ แป๊บนึงเบอร์เบอร์มึน คือเรื่องราวอ่ะ เขาไปที่ จะกลับบ้าน แล้วเลยไปเปิดแมป
เองก็แบบว่า เออมีรถ
นี่โรงแรมอยู่ตรงนี้ หรือว่าต้องไปตรงบนๆก่อน ลองถามไหม
ครับ
ไม่ถาม ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เพราะว่ามีมางานแต่งน้องสาวของเพื่อน เขาแต่งต่างจังหวัดใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดมาอีกวันหนึ่งในวันพรุ่งเนี่ย
จอดนี่ปะ
มันอาจจะมาไม่ทัน เพราะว่าเป็นงานเช้านะคะ ก็เลยมานอนโรงแรมที่นี่ ซึ่งเขาก็จัดตรงจัดเตรียมมาให้แล้วแหละ เพราะว่าก็แต่งงานที่นี่เหมือนกันสวัสดีแต้ม จริงๆมีเพื่อนอีกคนนึงด้วยที่มาพร้อมกัน แต่ว่าเพื่อนไปทำเล็บอยู่นะคะ ก็เลยมากันแค่สามคนตอนนี้ การมันอยากว่ายน้ำอะไรแล้ว ถึงห้องแล้วนะคะ เราพักที่โรงแรมอะไรนะ
แคนทอรี่สามศูนย์สี่
เออแคนทารีสามศูนย์สี่นะคะ ห้องค่อนข้างกว้างดี อันนี้คือแบบทางเจ้าสาวเขาเตรียมห้องเอาไว้ให้นะ ก็เลยเลือกเป็นห้องที่มันมีห้องแบบ living room แล้วก็มีเตียงเสริม พอเรามากันสามคนเดี๋ยวจะมา room tour ให้เผื่อใครจะมาปราจีนแล้วมานอนที่นี่ก็ได้ เพราะไม่รู้สึกว่าโอเคนะ ถือว่าประทับใจ แต่ต้องลองนอนดูก่อนเนาะ นี่นะคะ ประตูเข้ามาปุ๊บก็จะมีเป็นครัวนู่นนี่นั่นด้วย มี อันนี้คือเราสามารถทำครัวเองได้เลยเหรอ มีซิงค์ล้างจาน มีนู่นมีนี่ให้ด้วย จานเจินก็มีครบ มีไมโครเวฟ ตู้เย็น เฮ้ย ตู้เย็นดีนะ ตู้เย็นใหญ่อะ แล้วก็จะมีเป็นทีวี โต๊ะทำงาน แต่งงว่าทำไมเตียงเสริมถึงอยู่ข้างนอก
มันไม่มีที่ข้างในวางได้
ข้างในอะเหรอแล้วก็จะมีเป็นโซน living room โซฟงโซฟา แล้วก็ที่เด็ดสุดรู้สึกชอบตรงนี้ที่สุด โต๊ะกินข้าว เออ มันก็มีแบบเก้าอี้อะไรต่างๆให้ เอาไว้เล่นบอร์ดเกมคืนนี้ได้นะคะ ส่วนต่อมานะคะ มีห้องนอนแยกออกมา อันนี้จะเป็นเตียง เตียงคู่ปะสองเตียงต่อกันเนี่ย แล้วก็จะมีเป็นอะไรต่างๆ ตามนี้นะคะ แต่ห้องค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำเลยทุกคน นี่ มีอ่างอาบน้ำด้วย มีโถ เป็นแบบอัตโนมัติ อุ้ยกว้างมาก แบ่งโซนเปียกโซนแห้ง โซนอะไรต่างๆ หาอะไรอะ
มันจะชอบมีแมงมุมหลบอยู่
กลัวแมงมุม
เออ
เมื่อกี้รถติดมากข้างนอก ไม่รู้ว่ารถชนหรือรถอะไรกันก็ไม่รู้ รถติดแบบเป็นกิโลเลยทั้งที่มันอยู่แค่หนึ่งกิโล
ใช่ ไม่แล้วถ้าถ้าเธอจะกิน เค เอฟ ซี อ่ะ
มีอาหารพื้นเมืองด้วย แล้วทำไมของเธอไม่เหมือนคนอื่นนะ
น่าจะหมด น่าจะมีอยู่สองถ้วย
น่าจะโซะไปให้เขา
เราจะเอาไปถึงแสดงว่าเรา ทีนี้มันก็จะมีการ์ดพวกการ์ดเอฟเฟกต์อื่นๆต่างๆใช่ป่ะสี่ แล้วก็ดูสองใบใช่ป่ะแปลว่าตอนนี้มีสองบาทอยู่ในมือแล้ว
นี่อยู่นี่ไม่ใช่ อบิเกล ใช่อาบิเกล
แบบมันเจลลี่เจลลี่มากแต่ดูดิ ตลกมาก หน้าไม่มีความพอดีเลยอะสวัสดีวันต่อมานะคะ อันนี้คือชุดสำหรับวันนี้ไปงานแต่งน่ารักไหมเขาเหมือนซินเดอเรลล่าเลย มีความแปลกตามาก ไม่เคยใส่อะไรสาวขนาดนี้มาก่อน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะ จะร่วงแล้วร่างกายนำทักทายสิ
ได้ไหมอ่ะ แปลกไหมอ่ะ
ไม่แปลก เตรียมความพร้อมไว้ ปีนี้ไปงานแต่งเยอะ
เราก็จะมีผ้านะครับ สีแดงสวมไปที่นิ้วนางข้างซ้ายอ่าขอเสียงปรบมือด้วยครับ
บกมือหน่อยสิ เสร็จแล้วนะคะ ช่วงเช้า วอล์กค่ะ เพื่อนชื่อน้องดะนะคะ เขาใส่อันนี้เพราะว่าเขากลัวโป๊ เพื่อนคิดว่าเขาโป๊ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงเช้าแป๊บนึงโทรศัพท์เขาอยู่ไหนอะโอ้ โอเค เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวนะคะ เป็นแบบเบรคฟาสต์ที่มาพร้อมกับโรงแรม โรงแรมถือว่าโอเคนะ นอนหลับสบายดีแต่ว่า ไม่ค่อยได้นอน นอนสบายใช่ปะ
เออ
เออสบายดีแต่ว่าฉันแบบเหงื่อออกทั้งทั้งตัวเลย
เออแต่แต่มันร้อนมากเลยนะ
ร้อนเออ แล้วก็นั่นแหละ ไปหาอะไรกินก่อนไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยน่าจะแบบยมอะวันนี้
ให้ไปละหมาดขอพรคือแบบ เสียเวลาชีวิต พี่สาวเฮียเฮีย
อืม เอาแบบไหนจะเอาแบบไหนอะ อันนี้คือเพื่อนเจ้าสาวเหรอ นี่สวยงาม อ่ะเหรอ สองคนนี้เขาอยู่หน้ารถ อ่า
โดยส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยแต่งงานนะฮะผมการนี้ผมก็เลยขอขอบคุณ
ความรักส่งต่อความรัก
มีคนหนึ่ง พร้อมที่จะไปจัดจัด
เพื่อนเจ้าบ่าวได้นะ
ด้า ด้าไปดิเพื่อนไปแล้วไปแล้ว
สอง หนึ่งดึงเฮ้ยปล่อยเอ้ยเอ้ยอ้า ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีที่ได้ช่อดอกไม้ส่งต่อความรักนะครับ
นี
โอเคครั่บเชิญครับ
บอกก่อนว่าไม่ต้อง
เหลือเชื่อมาก
ส่งคนมารับเดินลงจากเวที
ก่อนกลับกรุงเทพนะคะ มาหากาแฟกินก่อนเพราะว่าร่างกายแบบไม่ไหวแล้วจะตุยแล้ว ตื่นเช้าแล้วก็นอนน้อยนะคะ สภาพ ไอ้นี่ก็น่ากินนะเอมัทฉะ
ใช่ไหม
ว้าวเลยเหรอ มีพระเอกไง รอเล่น เค็มจริง
ดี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 
ใส่พริกอะ
อืม